เฮ้ย มันเละไปหมดแล้วปะ
เอ้า สรุปใครเฝ้าใครกันแน่เนี่ย นายสรุปแล้วหมอที่ฉันเห็นเมื่อกี้อ่ะ เขาเป็นผีจริงๆใช่ปะ
ใช่
ไม่จริงอ่ะ
จริงๆแล้วนะ ในโลกของเราอ่ะ มีอะไรอีกหลายอย่างนะที่อาศัยอยู่กับเราอ่ะ แต่เราแค่มองมันไม่เห็น ฉันเป็นคนไม่ใช่ผี
ก็แค่เช็คให้แน่ใจอ่ะ โอ๊ยแล้วทำไมจะต้องมองเห็นผีด้วยอ่ะ
น่าจะเป็นพรสวรรค์มั้ง
พรสวรรค์อะไรของนาย นั่นมันคำสาปชัดๆ
อืม ไม่เอาอ่ะฉันไม่อยากเห็นผีฉันกลัว
ฉันเข้าใจนะ ฉันก็เคยกลัวเหมือนเธอนี่แหละ
เออว่าแต่ เมื่อกี้ที่นายสู้กับผีอ่ะ มันเหมือนฉันเคยเห็นภาพนั้นมาก่อน
ใช่ เธอเคยเห็นภาพนั้นจริงๆ
หรือว่า ฉันกับนาย เรารู้จักกันจริงๆ
เราไม่ใช่แค่รู้จักกัน แต่เราเป็นแฟนกัน ฉันกลับก่อนนะ
นายอย่าเพิ่งไปได้ไหมอ่ะ นายอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวนะ นายอยู่เป็นเพื่อนฉันก่อน ฉันกลัว
อืม ได้สิ นอนไปเถอะ ฉันไม่ไปไหนหรอก
เอ้า สรุปใครเฝ้าใครกันแน่เนี่ย
ตื่นแล้วเหรอ
ไอ้บ้า ฉันนึกว่านายทิ้งฉันไปแล้วเนี่ย
ฉันไม่ทิ้งเธอหรอก ฉันสัญญาแล้วนี่ เฮ้ย ไม่นอนแล้ว
อะไรของนายเนี่ย
ปะ
ไปไหน
ไม่ต้องถามหน้า ไปเถอะ
เออนาย ถ้าเกิดฉันทำบุญแล้วเนี่ย เขาจะไม่มาหลอกฉันอีกใช่ปะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
ไม่หรอกมั้ง เขาก็ดูเป็นคนดีแหละ ใช่
พระมาแล้วฉันว่าเราใส่บาตรดีกว่า ค่อยๆลุกนะ
นิมนต์ค่ะหลวงพ่อ
ตั้งใจรับพรนะคุณโยม อภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
ค่อยลุก ไปเดิน ฟังหน่อยนะ
แจ็คพอตไปปะ?